ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ปัจจุบันสังคมไทยมีอัตราแม่วัยรุ่นสูงห่างจากหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้ว ระดับการศึกษาสูงสุดของกลุ่มแม่วัยรุ่น อาชีวศึกษา สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปริญญาตรีขึ้นไป สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มัธยมปลาย ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ประถมปลาย สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มัธยมต้น สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สภาพความเป็นอยู่ของวัยรุ่นที่เกิดการตั้งครรภ์ไม่พร้อม อยู่นอกเขตเทศบาล อยู่ในครัวเรือนเกษตรกรผู้ใช้แรงงาน มักเกิดซ้ำในครอบครัวที่มีแม่เป็นวัยรุ่น แม่วัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีมีรายได้เฉลี่ยต่อปีต่ำกว่าแม่ที่ตั้งครรภ์เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สาม ลักษณะด้านการศึกษาของแม่วัยรุ่น ตั้งครรภ์แต่ยังกลับเข้าเรียน ตั้งครรภ์แล้วหลุดจากระบบการศึกษา หลุดจากระบบการศึกษาแล้วตั้งครรภ์ ป้องกันท้องไม่พร้อมทำยังไงดี ไม่ให้เพื่อนรุ่นเดียวกันมาสร้างแรงกดดัน ไม่ปล่อยให้ตนเองมีความเสี่ยง รู้จักปฏิเสธการใกล้ชิดหรือมีปฏิสัมพันธ์ทางร่างกาย หาวิธีการคุมกำเนิดหรือการตั้งครรภ์ ทำความเข้าใจผลกระทบของการตั้งครรภ์ ท้องในวัยเรียนส่งผลอย่างไรบ้าง ส่งผลต่อการเรียน เกิดความละอายใจ เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ เกิดการทำแท้งขึ้น ผลกระทบจากการท้องในวัยเรียน ด้านสุขภาพ เสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ เสี่ยงต่อภาวะครรภ์เป็นพิษ เสี่ยงต่อภาวะโลหิตจางขณะตั้งครรภ์ เสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าหลังคลอด ด้านเศรษฐกิจและสังคม ท้องในวัยรุ่นมักส่งผลกระทบต่อการเรียน วัยรุ่นบางคนอาจไม่ได้เรียนต่อ ส่งผลให้มีโอกาสในการทำงานไม่มากเท่าที่ควรและอาจมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ